สวัสดีครับสวัสดี FC คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 25 เดือน 6 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาหาตำแหน่งตัวเลขใหม่ของสูตรนี้นะครับ สูตรนี้แอดได้ลงให้ไปแล้วนะครับ เลขเด่น 0 และ 8 นะครับ จับคู่ชุด 6 ชุดนะครับ เจาะให้ 8 6 8 7 นะครับให้เน้นไปที่บนไปกลับนะครับ และในคลิปนี้นะครับ แอดจะมาหาตำแหน่งตัวเลขใหม่ของสูตรนี้นะครับก็มาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ มาดูวิธีคิดนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชม 4 งวดนะครับ ก็นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งนะครับ50 16 30จากนั้นบวกร้อยมาลัยตำแหน่งหลักหมื่น บวกหลักพันนะครับ0บวก1ได้1หลักพันบวกหลักร้อย1บวก6ได้7หลักร้อยบวกหลัก10 6บวก3ได้9หลัก10บวกหลักหน่วย3บวก0ได้3บวกอีกนะครับ1บวก7ได้8 7บวก9ได้16ได้เลข6แล้ว9บวก3ได้12ได้เลข2จากนั้น8บวก6ได้14ได้เลข4นะครับ แล้ว6บวก2ได้เลข8เราจะได้เลขเด่น2ตัวนะครับเป็นตำแหน่งเลข4และเลข8ตรงนี้นะครับ จากนั้นตำแหน่งเลข2ตรงนี้นะครับ ก็ดึงออกมานะครับจะได้มองเห็นง่ายๆนะครับ2ให้นับเพิ่มแต้มไป2ครั้งนะครับเป็น3และเป็น4เราจะได้คู่ชุด3ตัวนะครับจับคู่กับ48ก็จะได้6ชุดนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก7743เลขเด่นมี4และ8ก็ได้ที่เลข4นะครับ เข้าคู่ชุดกับเลข3ตรงนี้นะครับ ก็จะได้43เข้า2ตัวบนนะครับ สถิติย้อนหลังของสูตรนี้นะครับเดินมา5งวดนะครับงวดต่อไปจะเป็นงวดที่6 ชมงวดถัดไปนะครับ8บวก7ได้15 7บวก7ได้14 7บวก4ได้11ได้เลข1 4บวก3ได้7 5บวก4ได้9 4บวก1ได้5 1บวก7ได้เลข8จากนั้น9บวก5ได้14ได้เลข4 5บวก8ได้13ได้เลข3และตำแหน่งเลข8ตรงนี้นะครับดึงออกมา นับเพิ่มแต้ม2ครั้งเป็น9และเป็น0ผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก4822เลขเด่นมี4และ3ก็ได้ที่เลข4นะครับ ได้คู่ชุดกับเลข8ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า48เข้า2ตัวล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ0บวก4ได้4 4บวก8ได้12 8บวก2ได้10ได้เลข0 2บวก2ได้เลข4 4บวก2ได้6 2บวก0ได้2 0บวก4ได้เลข4จากนั้น6บวก2ได้8 2บวก4ได้6ตำแหน่งเลข4ตรงนี้ดึงออกมานะครับ นับเพิ่มแต้ม2ครั้งเป็น5เป็น6ผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก10 56เลขเด่น86ก็ได้ที่เลข6นะครับ เข้าคู่ชุดกับเลข5ตรงนี้นะครับ ก็จะได้56เข้า2ตัวบนนะครับ งวดถัดไปนะครับ4บวก1ได้5 1บวก0ได้1 0บวก5ได้5 5บวก6ได้11ได้เลข1 5บวก1ได้6 1บวก5ได้6 5บวก1ได้6แล้ว6บวก6ได้12นะครับ6บวก6ตัวนี้ก็ได้12และตำแหน่งเลข6ตรงนี้ดึงออกมานะครับนับเพิ่มแต้ม2ครั้งเป็น7และเป็น8 ผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก 1 1 2 6 เลขเด่นมี2 ตัวนะครับก็ได้2นะครับ เข้าคู่ชุดกับเลข6ตรงนี้นะครับ ก็จะได้2 6เข้า2ตัวบนนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ หลักหมื่นบวกหลักพัน2บวก1ได้3หลักพันบวกหลักร้อย1บวก1ได้2หลักร้อยบวกหลักสิบ1บวก2ได้3หลักสิบบวกหลักหน่วย2บวก6ได้8จากนั้น3บวก2ได้5 2บวก3ตัวนี้ก็ได้5 3บวก8ได้11ได้เลข1แล้ว5บวก5ได้10ได้เลข0 5บวก1ได้6นะครับ เราจะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ0และ6จับคู่ชุดกับตำแหน่งเลข1ตรงนี้นะครับ ดึงออกมานับเพิ่มแต้มไป2ครั้งเป็น2และเป็น3นะครับ สูตรนี้ก็จะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ เลข0แล้วก็เลข6นะครับ จับคู่ชุดก็จะได้01นะครับ02แล้วก็03เลข6ได้ชุด61 62แล้วก็63ให้เป็นสูตรบนล่างไปกลับนะครับ ประจำงวดวันที่25เดือน6นะครับ2568แล้วก็จะเน้นให้ชุดนี้นะครับ63แล้วก็03 02 62มาแล้ว61นะครับ เลขเด่นสูตรนี้ 2 ตัวนะครับ FC ชอบตัวไหนเลือกเอานะครับ มีเลข 0 แล้วก็เลข 6 นะครับ แอดเน้นให้ 4 ชุดนะครับ 02 03 61 63 นะครับ และสูตรนี้แอดจะเจาะให้ 02 แล้วก็ 03 นะครับ ให้เน้นล่างนะครับ กันบนนะครับ ไปกับ ประจำงวดวันที่ 25 เดือน 6 2568 นะครับ โอเคนะครับ สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ สถิติย้อนหลัง 5 งวด งวดที่ 6 จะเดินต่อหรือไม่ก็มาคอยลุ้นกันนะครับ แอดก็ลงให้ 2 สูตรนะครับ FC ชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ขอให้สูตรนี้เดินต่ออีกนะครับ FC จะได้โชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีข้อมูลมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ